รอบ สี่ ปี หก เดือน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรม วางรากฐานความมั่นคงของชาติ พัฒนาคน สังคม สร้างรายได้ สร้างภาพลักษณ์และเกียรติภูมิไทยในเวทีโลกสวนดุสิตโพลร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม สำรวจความคิดเห็น พบว่ามี สิบ สุดยอดผลงานด้านวัฒนธรรม ที่ประชาชนประทับใจและชื่นชมมากที่สุดได้แก่ ลำดับที่ สิบ การสร้างรายได้จากต้นทุนวัฒนธรรม การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์สร้างรายได้กว่า สองแสนล้านบาทต่อปี เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน และอันดับ ห้า ในเอเชีย จากตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม เก้าสิบสอง แห่ง จัดงานวัด ห้าสิบห้า เมืองรองลำดับที่ เก้า มาตรการลดหย่อนภาษี สอง เท่า ครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับผู้บริจาคเงินเพื่องานวัฒนธรรม และเป็นครั้งแรกที่มีมาตรการภาษี อ่านสร้างชาติ ซื้อหนังสือลดหย่อนภาษี สร้างวัฒนธรรมการอ่าน นำสังคมไทยสู่การเรียนรู้ลำดับที่ แปด ประกาศสุดยอดศิลปะไทยในรัชกาลที่ เก้า ได้แก่ ภาพยนตร์ไทย เจ็ดสิบ เรื่อง ละครโทรทัศน์ไทย เก้าสิบเก้า เรื่อง เพลงไทยสากล เพลงลูกทุ่ง รวม สองร้อยเก้าสิบแปด เพลง ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล เหตุการณ์สำคัญ เป็นสุดยอดวัฒนธรรมสร้างสรรค์แห่งปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดลำดับที่ เจ็ด พัฒนาและยกระดับแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ พัฒนาระบบนำชมที่ทันสมัยในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ทั่วประเทศ นำรถพิพิธภัณฑ์และรถโรงหนังสัญจรทั่วประเทศ พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ทำให้มีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดจุดหก ล้านคน เป็น สิบสอง ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดลำดับที่ หก จัดมหกรรมศิลปะนานาชาติระดับโลกครั้งแรกในประเทศไทย ณ จังหวัดกระบี่ มีศิลปินไทยและต่างชาติ สามร้อยยี่สิบสอง คน จาก ยี่สิบสี่ ประเทศ จัดแสดง สามร้อยสามสิบแปด ผลงาน ลำดับที่ ห้า ติดตามโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุไทยในต่างประเทศกลับคืนสู่ประเทศรวม แปด ครั้ง จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายการ จากสหรัฐอเมริกา เจ็ด ครั้ง ออสเตรเลีย หนึ่ง ครั้ง ลำดับที่ สี่ จัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสาม ถึง สองร้อยสามสิบหก ปีกรุงรัตนโกสินทร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ ปลูกฝังจิตสำนึกคนไทย ร่วมสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ลำดับที่ สาม สวดมนต์ข้ามปี ถวายพระราชกุศล เสริมสิริมงคลทั่วโลก ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม เป็นปีที่ สิบสี่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุให้สักการะร่วมกับพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จาก สิบสอง ประเทศ เป็นปีแรกที่สมเด็จพระสังฆราชประมุขสงฆ์ สิบสอง ประเทศเข้าร่วม มีผู้ร่วมสวดมนต์เพิ่มขึ้นทุกปี และขยายไปยังวัดพุทธทั่วโลกในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เข้าร่วม ยี่สิบเอ็ด ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดหนึ่งเก้า ลำดับที่สอง การสร้างภาพลักษณ์และเกียรติภูมิไทยในเวทีโลกได้แก่ ยูเนสโก ประกาศโขนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ รายการแรกจากพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ทรงฟื้นฟูโขนจนโขนไทยยิ่งใหญ่อลังการ ประกาศฟิล์มกระจกเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกรับรองพระธาตุพนม เชียงใหม่ เป็นรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลก และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ สามร้อยสิบสี่ กิจกรรม ใน สี่สิบสอง ประเทศ และการผลักดันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีแห่งวัฒนธรรมอาเซียน ลำดับที่หนึ่ง จัดสร้างพระเมรุมาตร สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอย่างสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี แนวคิดคติไตรภูมิ ตามคัมภีร์พระพุทธศาสนา และคติความเชื่อพระมหากษัตริย์ในฐานะสมมุติเทพ และจัดนิทรรศการงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพมีผู้เข้าชมกว่า สี่ ล้านคน รอบ สี่ ปี หก เดือนที่ผ่านมา มีการจัดอันดับมิติวัฒนธรรมจากสื่อทั่วโลก ซี เอ็น เอ็น ยกย่องภาคอีสานของไทย เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด สถานที่ท่องเที่ยวต้องมาเยือน และนิตยสาร Travel Bulletin มอบรางวัล Star Award สองพันสิบแปด ด้านแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดแก่ประเทศไทย และล่าสุดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยู เอส News จัดอันดับไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมโดดเด่นอันดับ เก้า ของโลก และเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลก